สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ10ตำรวจตรีนรวิชญ์นะคะที่มีการซิ่งบิ๊กไบค์แล้วก็ชนหมอกระต่ายจนทำให้หมอกระต่ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ พร้อมที่จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่ายแล้วนะคะ ส่วนทางบชน.เองเนี่ยก็ออกมาแถลงล่าสุดบอกว่ามีการดำเนินคดีแล้วทั้งหมด7ข้อหาด้วยกันค่ะ กรณีที่มีข่าวเศร้าแล้วก็สูญเสียจักษุแพทย์อนาคตไกล แล้วก็เป็นหมอที่เก่งคนหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือแพทย์หญิงวราลัคน์สุภวัตรจริยากุลค่ะ เสียชีวิตหลังจากที่ถูก10ตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกเนี่ยค่ะเป็นตำรวจกองบังคับการอารักขาแล้วก็ควบคุมฝูงชนนะคะหรือว่าคฝ.ซิ่งบิ๊กไบค์ชนอยู่ที่บริเวณหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ขณะที่หมอกระต่ายเนี่ยกำลังเดินข้ามทางม้าลาย ล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะก็คือวันที่ 24 มกราคม 2565 นะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชน.ค่ะพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผบชน.นะคะเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยแจ้งดำเนินคดี10ตำรวจตรีนรวิชญ์ไปแล้ว7ข้อหานั่นก็คือฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นจนถึงแก่ความตายความผิดกฎหมายพรบจราจรทางบกก็คือฐานที่ นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายนะคะรวมถึงมีการนำรถที่มีส่วนควบไม่ครบเนี่ยมาวิ่งนั่นก็คือเหมือนจะไม่ได้มีการติดกระจกมองหลังนะคะแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางรวมถึงมีความผิดตามกฎหมายพรบรถยนต์ก็คือฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีแล้วก็ไม่มีการหยุดรถให้กับผู้ใช้ทางม้าลายนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะก่อนที่จะมีการแถลงข่าวทางพลตำรวจตรีจิรสันเองเนี่ยก็นำตำรวจร่วมยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1นาทีค่ะให้กับการสูญเสียต่อเหตุการณ์การเสียชีวิตในครั้งนี้นะคะก็คือไว้อาลัยให้กับหมอกระต่ายรวมถึง10ตำรวจตรีนรวิชญ์เองเนี่ยก็เตรียมที่จะบวชเพื่ออยากจะอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่ายแล้วก็รู้สึกผิดสำนึกผิดในการที่ตัวเองเนี่ยทำหมอกระต่ายเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม